เปิ้ลนาครเกือบไปแล้ว เผยเหตุผลทำไมถึงไม่เป็นบอส ช่วงนี้แฟนคลับฮือฮาไม่น้อยเลยเลยค่ะ เมื่อเปิ้ลนาครนักแสดงชื่อดัง ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี ส่วนตัวว่า เคยเกือบได้เป็นบอสแล้ว แต่สุดท้ายก็ต้องชะลอแผนไปเพราะเมียห้ามทัน เรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ช่วงนี้มีกระแสข่าวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายหลายแห่ง ที่ถูกตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือ ทำให้หลายคนอดไม่ได้ที่จะโยงเรื่องราวเข้ากับโพสต์ของเปิ้ลนาคร จากการเปิดเผยของเปิ้ลนาครทำให้เห็นหลายคนคาดเดาว่า น่าจะมีบุคคลเข้ามาชักชวนให้เปิ้ลนาครนั้น เข้าร่วมธุรกิจลักษณะเดียวที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ ซึ่งอาจจะเป็นธุรกิจเครือข่าย หรือธุรกิจที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน จากข้อความที่เปิ้ลนาครโพสต์ลงโซเชียลมีเดียทำให้เห็นได้ชัดเจนว่า จูนกัสมาภรรยาคนสวยของเปิ้ลนาคร มีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจครั้งนี้ โดยเธอได้คัดค้านไม่ให้สามีเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจดังกล่าว ซึ่งอาจเป็นเพราะจูนกัสมามีความกังวล เกี่ยวกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น หรืออาจจะมองเห็นช่องทางที่ไม่น่าไว้วางใจจากธุรกิจนั้นก็เป็นได้ หลังจากข่าวนี้เผยแพร่ออกไป แฟนคลับของเปิ้ลนาคร ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย โดยส่วนใหญ่ต่างก็เห็นด้วยกับการตัดสินใจของจูนกัสมา และชื่นชมในความรอบคอบของเธอ ที่สามารถช่วยให้เปิ้ลนาครนั้นหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เรื่องราวของเปิ้ลนาครเป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการมีคนรอบข้าง ที่ให้คำแนะนำที่ดี และช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนในอะไรก็ตาม เราควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดรอบคอบ และปรึกษาผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ เพื่อป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ เรื่องราวของเปิ้ลนาครนั้น ที่เกือบจะได้เป็นบอสแล้ว แต่ถูกภรรยาห้ามไว้ทัน เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ และสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการมีสติในการตัดสินใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าธุรกิจที่เปิ้ลนาครเกือบจะเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นธุรกิจแบบใด และคุณคิดว่าการตัดสินใจของจูนกัสมานั้น เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วหรือไม่ เรื่องราวนี้สอนให้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับการลงทุน สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ